เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา จังหวัดลพบุรี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรม รวมน้ำใจให้เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางวัชราภรณ์รุ่งสาคร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ร่วมรับบริจาคเงินและสิ่งของให้เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี เพื่อใช้ในปฏิบัติภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี จากหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนองค์กรภาคเอกชนต่างๆ นอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีได้กำหนดออกสลากการกุศล เพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ยากไร้ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 036770007 ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี เป็นองค์กรตัวแทนสภากาชาดไทยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ที่เป็นที่ตั้งปฏิบัติภารกิจตามที่สภากาชาดไทยมอบหมายในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย การสงเคราะห์ ดูแลความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส การส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชน ซึ่งประกอบด้วยผู้สูงอายุ คนพิการ เพื่อให้ประชาชนที่ยากไร้ เดือดร้อน มีคุณภาพชีวิต และคุณภาพที่อยู่ดีขึ้น ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลและสภากาชาดไทย จึงจำเป็นต้องหางบประมาณในการจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของเครื่องใช้สำหรับมอบให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ และคนพิการ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ปฏิบัติตามพันธกิจของสภากาชาดไทย 8 ด้านได้แก่ทำการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัย ให้การสังคมสงเคราะห์ แก่ราษฎรที่ประสบความทุกข์ยาก เดือดร้อน และผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารตลอดทั้งในท้องที่ทั่วไป และในชุมชน รับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะอื่นๆ ส่งเสริมสุขภาพพลานามัย และการพัฒนาคุณภาพชีวิต สนับสนุนและส่งเสริมกิจการยุวกาชาดอาสากาชาดและกิจการต่างๆของสภากาชาดไทยดำเนินการตามโครงการในพระราชดำริ เป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของเหล่ากาชาดจังหวัด ตามที่สภากาชาดไทยมอบหมายและส่งเสริมการเผยแพร่อุดมการณ์และหลักกาชาดและการสร้างจิตสำนึกในเมตตาธรรมและมนุษยธรรมนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน